สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเจนนะคะ TJ academy นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การทำโฮมสคูลนะคะ ประสบการณ์ตรงรวมถึงเทคนิควิธีการดีๆ ในการสอนเด็กระดับประถมนะคะ มาแบ่งปันมาแชร์ให้กับเพื่อนๆกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นหนึ่งเรื่องนะคะหนึ่งอุปสรรคนะคะ ที่คุณต้องเจอเมื่อคุณทำโฮมสคูลนะคะหนึ่งอุปสรรคนั้นจะเป็นอะไร แล้วเจนมีเคล็ดลับวิธีแก้ด้วยนะคะ หากใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ สามารถกดติดตามแล้วก็ฟังให้จนจบจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนะคะ เจนมีเคล็ดลับมาฝากด้วยนะคะหนึ่งอุปสรรคนะคะที่เพื่อนๆจะต้องเจอนะคะ เมื่อทำโฮมสคูลนั่นก็คือ ความคิดเห็นที่แตกต่างกันค่ะ ความเห็นต่าง ความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันกับเรานะคะ แม้กระทั่งคนในครอบครัวของคุณเอง บางคนก็ไม่เห็นด้วยกับคุณใช่ไหมคะเพื่อนๆ บางคนก็มองว่าการทำโฮมสคูลนะคะ เด็กจะไม่มีสังคม เด็กจะไม่มีเพื่อน จะได้วุฒิหรือเปล่านะคะคำพูดพวกนี้เนี่ยค่ะ มันเป็นความคิดเห็นของเขา ซึ่งเกิดมาจาก ประสบการณ์ของเขา เกิดมาจากความเชื่อของเขานะคะ เกิดมาจากสิ่งแวดล้อมนะคะ ต่างๆเหล่านี้นะคะ มันปลูกฝังให้เขาคิดเห็นไปแบบนั้นนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากคุณ แล้วความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากคุณเนี้ย คุณจะบริหารจัดการอย่างไรนะคะ เจนเชื่อนะคะว่าเมื่อคุณได้ยินคำพูดนะคะ ความคิดเห็นที่เขาพูดออกมา ซึ่งมันต่างไปจากคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกค่ะ คุณจะรู้สึก ได้ คุณจะรู้สึกถึงพลังงานลบ และบางคนเป็นหนักยิ่งกว่านั้น มันทำให้คุณไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะ วิธีแก้นะคะเพื่อนๆ แต่ละคนเราไม่สามารถไปเปลี่ยนนิสัยใครได้นะคะ สิ่งที่เราทำได้ง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็คือว่า ให้คุณฝึกค่ะ ให้คุณฝึกเป็นคนที่คิดทางด้านบวกนะคะ ให้คุณฝึกคิดทางด้านบวกนะคะ เมื่อคุณฝึกเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มองโลกในมุมบวกนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยมีพลังงานดีๆเข้ามานะคะ ถึงแม้ว่าคนพวกนั้นนะคะ จะพูดนะคะ คำพูดของเขามันทำร้ายความรู้สึกของเรา มันบั่นทอนความมั่นใจในตัวเรานะคะ หากถ้าคุณฝึกนะคะ ฝึกโดยการมองโลกมุมบวกนะคะ มองโลกทางด้านบวกนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยมีภูมิต้านทานนะคะ คุณจะมีวิธีคิดที่แตกต่างออกไปจากเดิม คุณจะมีกระบวนการคิดที่สามารถที่จะพยุงพลังงานของคุณ ความรู้สึกของคุณนะคะ จะความรู้คำพูดของเขาจะไม่มีผลกับคุณนะคะ ตรงนี้เป็นการฝึกนะคะเพื่อนๆ เราสามารถฝึกได้นะคะ ในการคิดบวกนะคะ เราสามารถฝึกได้และเราสามารถอยู่กับมันได้วิธีการก็คือว่าเพื่อนๆต้องเลือกค่ะ เลือกสื่อนะคะ หรือเลือกที่จะคุยกับคนที่ให้พลังบวกกับคุณนะคะ คนไหนที่คิดเห็นต่างจากคุณ คุณก็แค่ฟังแต่ไม่เก็บมาคิดนะคะ แล้วก็หากลุ่มหาคนนะคะ ที่ความคิดเห็นเหมือนกันกับคุณนะคะ เลือกอยู่ในกลุ่มที่คุณมีตัวตน เลือกอยู่ในกลุ่มที่ให้พลังบวกกับคุณ เลือกเสพสื่อนะคะ ที่ให้พลังกับคุณ เหล่านี้ล่ะค่ะ มันเป็นวิธีการที่จะทำให้คุณนะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง มีความเชื่อนะคะ ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเดินไป สิ่งที่คุณกำลังคิดจะทำเนี่ย มันคือแนวทางที่ให้พลังกับคุณนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นเคล็ดลับที่เจนใช้มาก่อนนะคะ หากถ้าเพื่อนๆลองนำกลับไปปรับใช้นะคะ เจนเชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากคุณมากน้อยแค่ไหน คำพูดลบๆของเขาจะไม่มีผลมาทำอะไรกับความรู้สึกของคุณได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกนะคะเพื่อนๆ อยู่กับสิ่งที่เป็นบวก ฝึกคิดในมุมบวกนะคะ คุณสามารถเลือกได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกนะคะ เลือกอะไรที่ให้พลังกับเรานะคะ เจนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่เริ่มที่จะทำโฮมสคูลนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ และเราจะเลือกสิ่งดีๆให้กับลูกๆของเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ